องค์การการจัดการและการจัดการทรัพยากรมนุษย์ เรื่องแรกนะคะ แนวคิดทั่วไปเกี่ยวกับองค์การ ความหมายความสำคัญและประโยชน์ขององค์การ ความหมายขององค์การ องค์การหมายถึงการรวมตัวกันของคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อร่วมทำกิจกรรมอย่างเป็นระบบ อันจะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายเดียวกัน ความสำคัญขององค์การ หนึ่ง องค์การสร้างคุณค่า หมายถึงการทำให้สิ่งที่องค์การได้มาจากสิ่งแวดล้อม กลายเป็นสิ่งที่สามารถสนองความต้องการ และสร้างความพอใจแก่ผู้ใช้ ขณะที่ทำให้องค์การสามารถเพิ่มความเชี่ยวชาญ และความมีสมรรถนะ หรือมีคุณค่ามากขึ้นด้วย การสร้างคุณค่าเป็นกระบวนการสามขั้นตอน ได้แก่ ขั้นการได้มาซึ่งสิ่งนำเข้าจากสิ่งแวดล้อมภายนอก ขั้นการแปลงสิ่งนำเข้า และขั้นผลที่ได้รับหรือสิ่งนำออก สอง การสร้างความสำเร็จแก่งานที่ซับซ้อน กิจกรรมในสังคมล้วนมีความซับซ้อน และยิ่งทวีความซับซ้อนมากขึ้นตามเวลาที่ผ่านไป โดยเฉพาะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้การทำงานซับซ้อนเหล่านั้น บรรลุผลไม่ใช่เรื่องง่าย สาม การสร้างเสริมผลิตภาพ เมื่อมีการทำงานร่วมกันหรือมีการใช้ความพยายามร่วมกันอย่างเป็นระบบในลักษณะองค์การ ย่อมส่งผลให้เกิดพลังร่วมที่จะร่วมคิดร่วมทำ ระดมพลัง พยายามในการจัดการอย่างเป็นระบบ อันจะนำไปสู่การมีผลิตภาพ ประโยชน์ขององค์การ หนึ่ง ช่วยให้เกิดการขยายขีดความชำนาญเฉพาะด้าน บุคคลที่ทำงานในองค์การ ย่อมได้รับการฝึกฝนในสิ่งที่ทำอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลต่อการขยายขีดความชำนาญเฉพาะด้านของบุคคลเพิ่มมากขึ้น สอง ก่อให้เกิดการประหยัดต่อขนาดและต่อขอบเขต จากการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการผลิตสินค้าและบริการ การประหยัดต่อขนาดเกิดขึ้นเมื่อสามารถประหยัดต้นทุนได้จากการผลิตสินค้าจำนวนมาก ส่วนการประหยัดต่อขอบเขตเกิดขึ้นเมื่อองค์การผลิตสินค้าหลายอย่างด้วยต้นทุนเฉลี่ยที่ลดลง สาม ช่วยให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของสิ่งแวดล้อมภายนอก องค์การย่อมมีความพร้อมสามารถคาดคะเนความต้องการ ค้นหาวิธีจูงใจหรือโน้มน้าว เพื่อสร้างอิทธิพลเหนือสิ่งแวดล้อม สี่ นำมาซึ่งการประหยัดต้นทุนในการดำเนินการ การผลิตและการแลกเปลี่ยนในอุดมคติต้องมีต้นทุนธุรกรรมต่ำที่สุด เช่นในการสืบหาข้อมูลข่าวสาร ไม่สามารถเข้าถึงข่าวสารจำนวนมากได้เท่ากับองค์การซึ่งมีเครื่องมือสืบค้นที่เหนือกว่า หรือในการเจรจาต่อรอง องค์การย่อมมีอำนาจการต่อรองสูงกว่า เพื่อเอื้อต่อการลดต้นทุนธุรกรรมให้อยู่ในระดับต่ำสุด ห้า ช่วยในการจัดระเบียบและการควบคุมการทำงาน เพราะองค์การสามารถกำหนดกฎกติกาในการทำงานร่วมกัน ย่อมส่งผลต่อความมีประสิทธิภาพการทำงานร่วมกันขององค์การโดยรวม ประเภทและลักษณะขององค์การ ประเภทขององค์การ หนึ่ง การแบ่งประเภทของพาร์สัน หนึ่งจุดหนึ่ง องค์การการผลิต หนึ่งจุดสอง องค์การทางการเมือง หนึ่งจุดสาม องค์การบูรณาการ หนึ่งจุดสี่ องค์การธำรงรักษารูปแบบ สอง การแบ่งประเภทของเคทและคาห์น สองจุดหนึ่ง องค์การการผลิตหรือองค์การทางเศรษฐกิจ สองจุดสอง องค์การธำรงรักษารูปแบบ สองจุดสาม องค์การเพื่อการปรับตัว สองจุดสี่ องค์การด้านการจัดการหรือองค์การทางการเมือง ลักษณะสำคัญขององค์การ หนึ่ง ลักษณะพื้นฐานขององค์การ หนึ่งจุดหนึ่ง มีความพยายามร่วมกัน การรวมตัวกันของคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อทำกิจกรรมอันจะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายเดียวกัน หนึ่งจุดสอง มีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์เดียวกัน ความพยายามร่วมกันจะเกิดขึ้นไม่ได้หากแต่ละบุคคลมีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่ต่างกัน หนึ่งจุดสาม มีการแบ่งงานกันทำ จะมีการแบ่งหน้าที่งานกันทำตามความสามารถของแต่ละบุคคลอย่างเป็นระบบ ซึ่งทำให้องค์การสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสี่ มีอำนาจการบังคับบัญชาตามลำดับขั้น เพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าใครรับผิดชอบดูแลภาระงานใด ใครรายงานต่อใคร ใครเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด สอง ลักษณะทั่วไปขององค์การ สองจุดหนึ่ง เป็นที่รวมของกฎระเบียบ เช่น กฎระเบียบที่เป็นทางการ กฎระเบียบด้านวินัยของพนักงาน มาตรฐานการปฏิบัติตนของแต่ละอาชีพ มาตรฐานการปฏิบัติงาน กฎระเบียบที่ไม่เป็นทางการ สองจุดสอง มีความคงอยู่ขององค์การ หมายความว่า ไม่ว่าสมาชิกองค์การจะโยกย้ายหรือออกจากองค์การไป แต่องค์การก็ยังคงอยู่ สองจุดสาม มีความเป็นเอกลักษณ์ขององค์การ การสร้างภาพลักษณ์ขององค์การที่ต้องการให้สังคมจดจำ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้หรือกิจกรรมเพื่อสร้างภาพในใจแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สองจุดสี่ มีการยึดปฏิบัติตามบรรทัดฐานวิชาชีพและสถาบันในสังคม ความจำเป็นในการศึกษาแนวคิดและทฤษฎีองค์การ ความหมายของแนวคิดและทฤษฎี หนึ่ง ความหมายของแนวคิด หมายถึงความคิดที่เป็นความรู้และแนวทางปฏิบัติในด้านต่างๆ สอง ความหมายของทฤษฎี คือคำอธิบายอย่างมีระเบียบเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ต่างๆ โดยสามารถระบุตัวแปรที่เกี่ยวข้องได้ ฉะนั้นแนวคิดทฤษฎีจึงเป็นความรู้และคำอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะประกอบด้วยหลักการที่บอกถึงความสัมพันธ์ของตัวแปรต่างๆที่พบได้ในเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์นั้นๆ ความหมายและการพัฒนาแนวคิดและทฤษฎีองค์การ หนึ่ง ความหมายของแนวคิดและทฤษฎีองค์การ ชุดของความคิดและหลักการที่ใช้ในการอธิบายเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับองค์การซึ่งจะช่วยให้เกิดความเข้าใจองค์การมากขึ้น รวมทั้งเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างองค์การกับสิ่งแวดล้อม สอง การพัฒนาแนวคิดและทฤษฎีองค์การ สองจุดหนึ่ง การพัฒนาจากประสบการณ์ ขั้นตอนที่หนึ่ง ได้พบกับประสบการณ์ในการทำงานเป็นองค์การ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ขั้นตอนที่สอง ปรากฏการณ์ที่ได้รับนั้นสะท้อนแง่คิดบางประการ ขั้นตอนที่สาม ผู้ได้รับประสบการณ์นำมาประมวลหาข้อสรุปเป็นกรอบความคิดเพื่ออธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น สองจุดสอง การพัฒนาจากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งสามารถดำเนินการได้สองวิธี คือการวิจัยเพื่อค้นหาหรือการวิจัยเชิงบุกเบิก และการวิจัยเชิงอรรถาธิบาย สาม ความจำเป็นในการศึกษาแนวคิดทฤษฎีองค์การ สามจุดหนึ่ง ช่วยให้สามารถอธิบายปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ เช่น ปัญหาความผิดพลาดในการปฏิบัติงานคือปัญหาใด เกิดขึ้นที่กระบวนการหรือเกิดจากโครงสร้าง สามจุดสอง ช่วยในการทำความเข้าใจ เช่น สิ่งที่เกิดขึ้นมีความเบี่ยงเบนจากสิ่งที่ควรเป็นตามแนวคิดทฤษฎีหรือไม่อย่างไร สาม ช่วยในการคาดการณ์ เช่น ควรจะแก้ปัญหาโดยวิธีการใดตามหลักการในแนวคิดทฤษฎี หรือคาดคะเนได้ว่าถ้าไม่มีการแก้ไขจะเกิดอะไรต่อไป สี่ ช่วยในการควบคุมเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ผลของการคาดคะเนจะทำให้สามารถหาวิธีการในการควบคุมเหตุการณ์นั้นๆ ได้อย่างเหมาะสม